โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า
เฮี้ยเฮี้ยสุดๆเลยอ่ะเห็นแล้วมันไม่สบายตาเลอะเทอะไปหมด โหดูแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาไม่มีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสวยงามอ่ะมีความเละเทะมองมาแล้ว ดูไม่ได้เลยพ่อมึงแม่กูเงี้ยเขาไม่อยากรู้หรอกพ่อแม่มึงมาจากไหนอ่ะเจอนี่ถ้าเป็นเป็นลูกหลานนี่นะจะเอาหัวมันจุ่มสีแล้วก็ป้ายป้ายมึงอ่ะดูสิหัวมึงอ่ะเหมือนนี่ที่มึงทำไหมสวยพอกันไหม แม่เลอะเทอะไม่ได้เขียนแล้วให้มันสร้างสรรค์ให้มันสวยงาม
แต่ผมว่า มันก็ดีนะพี่แต่มันยังดูขาดขาดอะ คือถ้าจะเล่นกับไทโปอะแบบเนี้ยมันเชยไปหน่อยอะ มันต้องคำนึงถึงเอกภาพ ทัศนธาตุอะมันต้องใช้ให้เป็นจุดเด่นจุดรองจุดเน้นระยะแสงเงามันต้องปรับอีกเยอะ คนเราอ่ะมีทั้งหมดสามประเภทหนึ่งสร้างสรรค์ สองทำลาย สามไม่ทำอะไรเลย หากพวกคุณทำลายทุกสิ่งมันด้วยมือ ผมจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตีนของผมเอง ตีนที่ดูแลตัวเอง ตีนที่ช่วยดูแลคนอื่น ตีนที่ใช้กินข้าว ตีนที่ใช้เขียนรูป เสียดายเหมือนกันนะ ถ้าผมมีมือผมคงทำอะไรได้ดีกว่านี้
Vindur í og úti lykt af hárinu þínu. Ég anda eins fast og ég get með nefinu mínu.
จริงๆอะโอกาสของคนเราอะ มีไม่เท่ากันหรอก แต่ผมเนี่ย โอกาสน้อย ผมก็จะทำโอกาสที่น้อยๆผมเนี่ยให้ดีที่สุด พอจะทำอะไรกันได้ก็ช่วยๆกันทำ เพื่อประเทศชาติ นิดเดียวก็ยังดี